สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบปลายภาควิชากฎหมายวิธีสบัญญัติหนึ่งของมสธกันอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาช่วยกันถอดรหัสข้อสอบแบบเจาะลึกกันไปเลย รับรองว่าพอจบแล้วเนี่ยจะเห็นภาพรวมทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ และเพื่อให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลถูกต้องเป๊ะๆนะครับ การวิเคราะห์ทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเราอ้างอิงมาจากเอกสารการสอนเสริมของทางมหาวิทยาลัยโดยตรงเลย ซึ่งก็คือแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการที่สุดแล้วล่ะครับ ผมเข้าใจเลยนะ คือมันเป็นเรื่องปกติมากเลยครับ ที่จะรู้สึกกังวลก่อนสอบ โดยเฉพาะวิชากฎหมายที่แบบรายละเอียดมันเยอะและซับซ้อน แต่ต้องห่วงครับ วันนี้เราจะมาดูกันให้เคลียร์ๆเลยว่าต้องเตรียมตัวรับมือกับอะไรกันบ้าง เอาละครับ และนี่ก็คือแผนการของเราในวันนี้ เราจะเริ่มตั้งแต่ภาพรวมของข้อสอบเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง ไปดูว่าคำถามมีกี่แบบ หลักกฎหมายสำคัญสำคัญที่ต้องเน้นคืออะไร แล้วก็ที่เด็ดที่สุดคือ โครงสร้างการตอบข้อสอบเขียน และสุดท้ายจะสรุปทุกอย่างให้พร้อมสำหรับวันสอบครับ โอเค เริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย มาดูโครงสร้างข้อสอบจากข้อมูลของมหาวิทยาลัยกันดีกว่าครับว่าไอ้เจ้าข้อสอบที่เราจะต้องไปเจอเนี่ย หน้าตาจริง ๆ ของมันเป็นยังไง ในภาคการศึกษานี้นะครับ รู้ไหมครับว่ามีการจัดสอบทั้งหมด โอ้โห สี่ร้อยห้าสิบแปด ชุดวิชาเลยทีเดียว แต่แต่ในจำนวนนั้นนะครับ มีอยู่แค่ ห้าสิบเอ็ด ชุดวิชาเท่านั้นที่ใช้ข้อสอบแบบผสม คือมีทั้งข้อการแล้วก็ข้อเขียน ซึ่งแน่นอนครับว่าวิชากฎหมายวิทยาศาสตร์บัญญัติหนึ่งของเราก็คือหนึ่งในนั้นนั่นเอง และนี่แหละครับคือข้อมูลที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับวิชา สี่หนึ่งสามสี่หนึ่ง ของเรา ข้อสอบจะแบ่งเป็นปรนัย หกสิบ ข้อ และก็อัตนัยอีก สาม ข้อ การที่เรารู้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราวางแผนอ่านหนังสือได้ตรงจุดมากขึ้นเยอะเลยครับ พอรู้จำนวนข้อแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วข้อสอบแต่ละส่วนเนี่ยเขาต้องการจะวัดอะไรจากเรากันแน่ คืออย่างนี้ครับ ข้อสอบปรนัย หกสิบ ข้อเนี่ยเขาจะทดสอบความรู้ในภาพรวมว่าเราอ่านมาครอบคลุมแค่ไหนจำหลักการกว้างๆได้ไหม ในขณะที่ข้อสอบอัตนัย สาม ข้อ อันนี้แหละครับของจริง เขาจะเน้นไปที่ความเข้าใจแบบลึกซึ้งเลย ความสามารถในการวิเคราะห์ แล้วก็การให้เหตุผลทางกฎหมาย ซึ่งมันคือทักษะหัวใจของนักกฎหมายเลยก็ว่าได้ครับ เอาละทีนี้เรามาดูกันที่เนื้อหาสำคัญสำคัญกันบ้าง โดยเฉพาะส่วนที่คาดว่าน่าจะเอาไปออกข้อสอบอัตนัย ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็มาจากเอกสารของมหาวิทยาลัยเหมือนเดิมครับ นี่คือหัวข้อหลักๆ จากหน่วยที่หกถึงเก้าที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำคำพิพากษา การจำหน่ายคดี แต่ที่แบบว่าสำคัญมากๆ แล้วก็มักจะถูกหยิบมาถามบ่อยๆ เลยก็คือ หลักการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำกับฟ้องซ้ำสองเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและน่าสนใจมากๆครับ ทีนี้มาขยายความคำว่าการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำกันหน่อยนะครับ หลักการนี้เนี่ยมันคือหัวใจสำคัญเลย มันบอกง่ายๆว่า เมื่อศาลได้ตัดสินประเด็นไหนไปจนถึงที่สุดแล้ว จะไม่สามารถนำประเด็นเดิมกลับมารื้อฟื้นพิจารณากันใหม่ได้อีก พูดง่ายๆก็คือ เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมมันมีที่สิ้นสุดนั่นเองครับ รู้แล้วว่าจะออกเรื่องอะไร ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ คือจะตอบยังไงให้ได้คะแนนดีๆ ไม่ต้องคิดเองครับ เรามาถอดโครงสร้างจากคำตอบตัวอย่างของมหาวิทยาลัยกันเลยดีกว่า อ่ะ นี่คือคำถามจากข้อสอบตัวอย่างครับ เขาถามมาตรงๆเลยว่า การกระทำของนายสามเนี่ยเป็นการดำเนินกระบวนวิจารณาซ้ำหรือเปล่า คำถามสไตล์นี้แหละครับ ที่ต้องการให้เราวินิจฉัยด้วยเอาหลักกฎหมาย มาปรับใช้กับข้อเท็จจริงที่เขาให้มา และนี่คือพิมพ์เขียว สี่ ขั้นตอนที่เราถอดมาจากคำตอบตัวอย่างเลยนะ ขั้นแรก ยกหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องขึ้นมาอ้างก่อนเลย บอกไปเลยว่าเราจะใช้มาตราไหน ต่อมาก็เอาข้อเท็จจริงจากโจทย์เนี่ยมาปรับใช้กับกฎหมายที่เรายกมา ขั้นที่ สาม คือการวิเคราะห์ อธิบายให้เห็นภาพไปเลยว่า เอ๊ะทำไมมันถึงเข้าหรือไม่เข้าหลักกฎหมายนั้นๆ และสุดท้ายสรุปฟันธงไปเลยครับ ตอบให้เคลียร์ๆการตอบตามสเต็ปนี้เนี่ยมันจะทำให้คำตอบของเรามันแน่น มีเหตุผลรองรับ แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพมากๆครับ ดังนั้นพอนำโครงสร้าง สี่ ขั้นตอนนี้มาใช้กับคำถามตัวอย่างคำตอบก็จะชัดเจนเลยครับว่า การกระทำของนายสามไม่เป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำเพราะอะไร เพราะมันยังขาดองค์ประกอบสำคัญไปอย่างหนึ่ง คือประเด็นแห่งคดีนั้นศาลยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยชี้ขาดมาก่อนนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนมาก เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นการสรุปทุกอย่างให้กลายเป็น checklist ที่เอาไปใช้ได้ทันทีเลย สรุปนะครับ จุดสำคัญที่สุดคือ หนึ่ง. ต้องรู้รูปแบบข้อสอบ สอง. เข้าใจเนื้อหาหลักๆ โดยเฉพาะเรื่องการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำกับฟ้องซ้ำ สาม. ฝึกฝนโครงสร้างการตอบ สี่ ขั้นตอนนี้ให้คล่องเลย และสุดท้ายกลับไปทบทวนจากข้อสอบตัวอย่างของมหาวิทยาลัยให้เยอะๆครับ เพราะนั่นคือแนวทางที่ดีที่สุดแล้ว สุดท้ายนี้อยากจะชวนให้มองไปไกลกว่าการสอบสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วลองคิดตามดูว่ากฎหมายวิธีสปัญญัติที่เรากำลังตั้งใจเรียนกันอยู่นี้ มันจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่เป็นรูปธรรมให้กับทุกคนในสังคมได้อย่างไร จริงๆ แล้วมันคือหัวใจสำคัญเลยนะครับ เอาละครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบครับ